สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม 7A วันนี้พวกเราจะมาอธิบายในหัวข้อประชาธิปไตย 3 ระดับ ปฏิรูปชุมชน ซึ่งเป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งในรายวิชา แนวคิดและทฤษฎีการกระจายอำนาจและการปกครองท้องถิ่นเป็นแนวคิดของศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ นิยามของประชาธิปไตย คือ การปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน ซึ่งเป็นคำนิยามของอับราฮัมลินคอล์น แต่การมองว่าทำเพื่อประชาชนไม่ใช่สิ่งที่ใช่ทั้งหมด เพราะการปกครองทุกรูปแบบล้วนนิยามที่จะทำเพื่อประชาชนทั้งสิ้น ฉะนั้นลักษณะพิเศษของประชาธิปไตยคือทำอย่างไรที่ให้การปกครองเป็นการปกครองของประชาชนและเป็นการปกครองโดยประชาชนมากที่สุด จุดเริ่มของประชาธิปไตย ประชาธิปไตยเริ่มที่ตะวันออกที่ปัจจุบันคือประเทศอิรัก อิหร่านและตะวันออกกลางที่มีสภาโบราณและมีสภาชุมชนจากนั้นจึงค่อยๆถ่ายทอดไปยังประเทศกรีกซึ่งอยู่ทางตะวันตก ฉะนั้นประชาธิปไตยก็ไม่ได้เป็นเรื่องของฝรั่งอย่างเดียว ในศาสนาพุทธประเทศอินเดีย ชมพูทวีป แคว้นที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศโดยเฉพาะกรุงกบิลพัสดุ์ก็มีการประชุมของสภาเพื่อปรึกษาหารือกันในการปกครอง ศาสนาอิสลามก็เป็นต้นกำเนิดเรื่องความคิดประชาสังคม โดยการใช้บริหารจัดการมัสยิด ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญที่ศาสนาอิสลามได้เกิดประชาสังคมขึ้นมา ประชาธิปไตย3ระดับ ซึ่งประกอบไปด้วยประชาธิปไตยระดับชาติ ประชาธิปไตยระดับท้องถิ่น และประชาธิปไตยระดับชุมชน ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่เราต้องคำนึงเสมอว่า บ้านเมืองมี3ระดับที่ยุบรวมกันไม่ได้ และขาดระดับใดก็ไม่ได้ ให้เป็นฐานคิดที่สำคัญว่า มีชาติต้องมีท้องถิ่นด้วย ซึ่งก็หมายถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่ที่ขาดไม่ได้คือชุมชน ทั้งที่เป็นเขตพื้นที่หรือชุมชนที่มีภารกิจร่วมกัน แนวทางในการปฏิรูปประชาธิปไตยต้องกลับความสำคัญของสามเหลี่ยม เอาความสำคัญไปอยู่ที่ฐานให้ชุมชนและท้องถิ่นมีความสำคัญมากขึ้น ส่วนในระดับชาตินั้นก็ไม่ต้องให้ความสำคัญมาก แต่ก็ไม่ได้ยุยงให้เป็นปรปักษ์กัน ประชาธิปไตย3แบบ ประชาธิปไตยทางอ้อมคือประชาชนเลือกตั้งตัวแทนไปทำงานแทนตนเอง ประชาธิปไตยทางตรงคือการมีส่วนร่วมบริหารพัฒนาแก้ปัญหาโดยประชาชน เช่นงานอาสา ประชาธิปไตยแบบที่รัฐกับสังคมแบ่งอำนาจสาธารณะ อำนาจสาธารณะคืออำนาจอธิปไตยที่ผูกขาดการใช้โดยรัฐ แต่เราสามารถแบ่งอำนาจนี้ระหว่างรัฐกับชุมชนได้โดยที่รัฐไม่จำเป็นต้องผูกขาด รัฐเท่าเทียมกับชุมชนไม่ได้อยู่เหนือสังคมชุมชน ประชาธิปไตยแต่ละระดับมีรูปแบบประชาธิปไตยต่างกันคือ ประชาธิปไตยระดับชาติ ใช้รูปแบบประชาธิปไตยทางอ้อม โดยมีการเลือกตั้ง ประชาธิปไตยระดับท้องถิ่นใช้รูปแบบประชาธิปไตยทางอ้อม และประชาธิปไตยทางตรง ที่มีทั้งการเลือกตั้งและการมีส่วนร่วมของประชาชน และประชาธิปไตยระดับชุมชนใช้รูปแบบประชาธิปไตยทางตรงกับประชาธิปไตยที่รัฐและสังคมแบ่งอำนาจสาธารณะ หัวใจของการกระจายอำนาจอยู่ที่ระดับท้องถิ่นและผู้ปกครองท้องถิ่นต้องมีผลงานเปิดโอกาสให้คนเข้ามามีส่วนร่วม ให้ประชาชนร่วมกันออกแบบงบประมาณของตนเอง เป็นการเมืองแห่งความรักสามัคคีมากเป็นพิเศษ ผู้ที่จะเข้ามาเป็นผู้นำองค์กรต้องเป็นคนมีความสามารถหาบุคคลที่คิดว่าทำงานร่วมกับตนได้ เพราะจะทำงานได้สะดวกขึ้น แต่กระนั้นก็ไม่ควรละทิ้งฝ่ายค้าน เพราะต้องทำงานร่วมกัน แต่ไม่ควรมีฝ่ายค้านมาก เพราะทุกเรื่องที่จะทำมักอาจถูกขัดขวางได้ สิ่งที่จะทำให้ประชาธิปไตยชุมชนไปได้ดี ประการแรกต้องทำให้คนมีจิตอาสาสาธารณะ ต้องมีความรู้สึกเป็นเจ้าของชุมชน หากเป็นผู้นำชุมชนจะต้องทำให้สมาชิกในชุมชนรักชุมชน ทำชุมชนให้เหมือนครอบครัว ผลงานเป็นสิ่งสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือทำให้คนรักชุมชนได้มากน้อยแค่ไหน ประการ 2 ต้องทำให้คนรู้เรื่องชุมชนให้มาก เพื่อทำให้คนในท้องถิ่นรู้เรื่องของชุมชนตนเอง สรุปนะคะ ประชาธิปไตย3ระดับ เป็นแนวคิดที่เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในทุกระดับ โดยเริ่มต้นจากระดับชุมชนที่ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมได้โดยตรง ไปสู่ระดับท้องถิ่นและระดับชาติ แนวคิดนี้เชื่อว่าการพัฒนาประชาธิปไตยที่ยั่งยืนต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของประชาชนในทุกระดับ โดยประชาธิปไตยทางตรงคือ ประชาธิปไตยที่ประชาชนดูแลบริหารจัดการบ้านเมืองด้วยตนเอง ประชาธิปไตยทางอ้อม คือประชาธิปไตยที่มีตัวแทนในการทำหน้าที่แทนตนเอง ประชาธิปไตยท้องถิ่นคือ การที่มีประชาชนมีส่วนร่วมหรือการเป็นเจ้าของร่วมกัน